ช่วงแก้ประเด็นวันนี้ไล่ๆเรื่องนะครับน้องสาวแกล้นแต่เรื่องที่พี่น้องสนใจก็คือเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนะ
ค่ะ
และว่าในช่วงของจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกวันอังคารนะครับก็เป็นประเด็นสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาแต่ว่านี่มีพิธีนะครับเรียกว่าพุทธาภิเษกนะครับเทวาภิเษก เหรียญพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรรุ่นมรดกโลก109 ปีสุราษฎร์ธานีขึ้นเป็นวาระสุดท้ายวาระที่3นะครับรายละเอียดเป็นปันพรื้กันบ้างในไล่ๆเรื่องจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้รวมแกะประเด็นกับท่านบรรดาลสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ครับผม
ก็เอาเรื่องของเหรียญก่อนนะครับเหรียญที่เราคุยกันมาโดยตลอดนะครับเกี่ยวกับเหรียญมรดกโลกก็คือเหรียญพระบรมธาตุไชยาและพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรรุ่นมรดกโลก109 ปีเมื่อวานเนี่ยก็ทราบว่ามีพิธี เป็นวาระสุดท้ายไหมครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นครับกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ 14 จังหวัดภาคใต้ทุกท่านครับ
ครับ
ในวันนี้ก็จะนำเรียนนะครับข้อมูลข่าวสารที่อยากจะ บอกกล่าวครับให้พี่น้องประชาชนทราบ เรื่องแรกครับเรื่องของการ จัดสร้างนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับ พระบรมธาตุไชยา พระอวโลกิเตศวรครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครบทั้ง3วาระแล้วนะครับ วาระที่1ก็วันพฤหัสที่25นะครับที่วัดแก้วนะครับ
ครับ
วัดรัตนารามที่อำเภอไชยาก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
อืมค่ะ
ครับ
ครับแล้วพิธีที่2ก็พิธีสมโภชนะครับ ที่หลักเมือง ในวันที่28ที่ผ่านมาครับเวลา 21 นาฬิกาก็สำเร็จลุล่วงไป
ครับ
แล้ววันที่29 ครับเมื่อวานครับ
เมื่อวาน ครับ
ก็เป็นพิธีเทวาภิเษกนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านเจษฎาจิตรัตน์เป็นประธานนะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับขณะนี้ก็ยังเปิดให้นะครับผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันเป็นเจ้าของนะครับเหรียญนี้
อืมค่ะ
สามารถนะครับจองได้ที่ ศาลากลางจังหวัดนะครับโดยที่คลังจังหวัดแล้วก็ที่ทำการปกครองจังหวัดหรือ ที่ทำการปกครองอำเภอทุกที่นะครับ และวันนี้เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ก็สามารถนะครับที่จะไปรับนะครับ เหรียญนะครับ
อืมค่ะ
รูปบูชานะครับพระอวโลกิเตศวรได้นะครับที่คลังจังหวัดแล้วก็ที่ทำการปกครองจังหวัดได้นะครับ 11 นาฬิกาวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ท่านที่ได้จองแล้วนะครับแล้วก็นำหลักฐานนะฮะ
อืมค่ะ
มายืนยันตัวตนนะครับก็จะได้รับ วัตถุมงคล
เรียน กลับไป
ทุกอย่างครบทุกถ้วนครับผม
อ่า
แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้จองยังสามารถ รับ วัตถุมงคลได้ไหมคะ
ครับสามารถดำเนินการครับ walk in เข้าไปได้เลยครับ
อืม
อืม
ก็ประชาสัมพันธ์ครับยังมีให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยเฉพาะ เหรียญเนื้อโลหะผสมนะครับ99 บาทนะฮะ
อืม
ซึ่งทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้มอบหมายให้กับทุกอำเภอ19อำเภอ
ค่ะ
ครับ
นะครับได้ไปให้กับพี่น้องในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะ ได้รับเมตตานะครับจากพี่น้องประชาชนก็เชิญที่ศาลากลางจังหวัดได้ครับผม
ครับ
อืม
พูดถึงการจัดสร้างนิดนึงนะครับเรามีรูปแบบไหนบ้างครับท่านรองครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะมีเหรียญนะครับพระอวโลกิเตศวรนะครับเป็นเหรียญสองหน้า
ครับ
ด้านหน้าเป็นพระบรมธาตุชายาด้านหลังเป็นพระอวโลกิเตศวรนะครับ
อืมอยู่ในเหรียญเดียวกันนะครับ
ในเหรียญเดียวกันครับแล้วก็อันที่สองก็เป็นพระบูชานะครับ
ครับ ครับ
9 นิ้วนะครับ เต็มองค์ครับของท่านนะครับก็จะมี ให้บูชาครับ
อืม
ก็แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า
ครับ
เนื้อเงินลงยานะครับ
ครับ
แล้วก็มีเนื้อเงินครับที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เช่าบูชาครับ
ที่เช่ากันเพลงๆสุดๆองค์ไหน
ก็ ขออนุญาตกราบเรียนครับว่าจะมีชุดของคณะกรรมการหลักๆอุปถัมภ์นะครับ
ครับ
ที่เป็นพระอวโลกิเตศวร9 นิ้วนะครับที่ปิดทองด้วยทองคำเปลวจริงนะครับ
อืม
อืม
ก็จะมีผู้ที่จิตศรัทธาแล้วก็ร่วมกับกองทุนมูลนิธิมรดกโลกเรานะครับอยู่5รายแล้วนะครับองค์ละ
โอ้ อืม
300,000 บาทครับ
โอ้โ
ส่วนชุด
ค่ะ
ห
ที่เป็นเหรียญทองคำเนี่ยหนึ่งชุดที่กรรมการเนี่ยจะประกอบด้วย1เหรียญทองคำนะครับเราประกอบด้วยเหรียญเงินอีก3เหรียญแล้วก็จะมีเหรียญทองทิพย์แล้วก็เหรียญลงยานะครับ
ครับ
ชุดหนึ่ง 79,999 บาทครับ
มีผู้จับจองไหมครับ
มีตอนนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนว่าเราตั้งใจจะสร้าง29ชุดนะครับเพราะว่าวันที่29นี้ตรงกับวันพระราชทานนามเมือง
อ๋
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
อ
109ปีล้นเกล้ารัชกาลที่6ได้พระราชทานนามเมืองไว้นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ยังมีนะครับยังมีอาจจะเหลือสักชุดหรือ2ชุดนะครับ
อ๋อชุดละ70,000เนี่ยนะครับอืม
ยังเหลืออีกชุดหนึ่งหรือ 2ชุดครับยังไม่แน่ใจนะครับ
ครับ 29ชุดเองเนาะ
ถ้าจำไม่ผิดหมายเลข31กับ
อื
อืม
34 นะครับ
ม
สาเหตุที่เป็นหมายเลข31และ34เพราะว่า มีพี่น้องได้รับความเมตตาสนใจครับเราก็เลยสร้างทั้งหมด35เหรียญ36หมายเลข หมายเลข13ไม่มีนะครับ
อ๋
อ๋อค่ะ
ครับหมายเลข 13ไม่มีครับก็นำเรียนพี่น้องประชาชนครับ
อ อ่านะครับก็จึงจับจองกันได้นะครับชุดพิเศษนะครับ
ครับ
แล้วก็องค์พิเศษนะครับ300,000 บาทนะครับอ่ะไปที่กิจกรรมอื่นๆกันบ้างครับท่านรองครับไปที่กิจกรรมที่ห่างหายกันไปนานคือการแข่งขันจักรยานทางเรียบ ปั่นให้ร้อยใจเกินร้อยครั้งที่9ครับ
ครับ ก็เนื่องจากว่าหลังจากโควิดมานะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ไม่มีการแข่งขันจักรยานทางเรียบเลยนะครับ
อืม
เราก็ได้ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชมรมจักรยานจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ร่วมกันจัดแข่งขันขึ้นมานะครับ เป็นการปั่นให้ร้อยใจเกินร้อยครั้งที่9นะครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
สุราษฎร์ธานีมรดกโลกครับเพื่อนะครับ เป็นการ รวบรวมนะครับรายได้นะครับหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับก็จะสมทบทุนนะครับ มูลนิธิมรดกโลกขึ้นมานะครับซึ่งกำหนด จัดในวันที่ 18 สิงหาคมนะครับ ในรายการนี้นะครับ ผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับที่ได้รับ เข้าเส้นชัยนะครับ จะได้รับเหรียญนะครับมรดกโลกนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับที่ผมนำเรียนพี่น้องประชาชนว่าเหรียญละ99บาทนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ในการแข่งขันมี 3 ระยะนะครับระยะ 120 กิโลระยะ 60 กิโลและระยะ 25 กิโลนะครับใช้จุดปล่อยตัวและเข้าเส้นชัยที่ สวน สาธารณะบึงขุนทะเลนะครับ
ครับ
โดยรอบเนี่ยระยะทาง 60 กิโลนะครับและ 120 กิโลนะครับก็จะผ่านเส้นทางใช้ทางหลวง
โอ้
หมายเลขนะครับ44นะครับ Southern Seaboard นะครับในพื้นที่อำเภอพุนพินนาเดิมเคียนซาพระแสงนะครับ ก็จะเข้าและกลับที่เดิมนะครับ
อืมค่ะ
ระยะทางก็จะมีแบบนำเรียนนะครับ เปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 11 สิงหาคมนะครับค่าสมัคร 350 บาท
อืม
นะครับ ต่อคนนะครับในการแข่งขันเนี่ยก็จะตัดสินด้วย chip timing นะครับใช้ชิปนะครับในการตัดสิน
อ๋อ ครับ
ตัวแข่งขันจริงๆก็จะมี 2 ประเภทนะครับก็คือระยะ 120 กิโลเสือหมอบนะครับมีทั้งประเภทชายประเภทหญิงนะครับ open แล้วก็ระยะ 60 กิโลนะครับแบ่งเป็น 2 ประเภทเหมือนกันเสือหมอบนะครับ รุ่นชายแล้วก็รุ่นหญิงนะครับรุ่นหญิงเนี่ยอายุไม่เกิน 45 นะครับ
ค่ะ
ครับก็จะมีการอีกประเภทหนึ่งครับก็จะเป็นเรื่องของ ประเภทเสือภูเขานะครับก็จะมีประเภทที่3นะครับในการแข่งขัน
ครับ
และสุดท้ายครับระยะ 25 กิโลครับเหมือนกับทัวริงนะครับ
ครับ
เป็นการปั่นท่องเที่ยวนะครับ
อืม
สมัครได้ไม่จำกัดประเภทจักรยานนะครับแล้วก็ทุกท่านจะได้รับเหรียญมรดกโลกครับ
ครับผม
ก็เป็นกิจกรรมนะคะที่ใครสายปั่น
อ่า
ครับ
สามารถไปร่วมกันได้
ครับผม
อีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นที่สนใจของประชาชนค่ะท่านรอง 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตตอนนี้ลงทะเบียนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ขณะนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับมีโครงการยืนยันตัวตนนะครับลงทะเบียนโครงการเติมเงิน
ครับ
10,000 บาทนะครับผ่านดิจิตอลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางรัฐเนี่ยเป็นซูเปอร์แอปนะครับ ของรัฐบาลนะครับเพื่อการเชื่อมโยงนะครับบริการจากหน่วยงานต่างๆ ให้ประชาชนสามารถติดต่อราชการได้นะครับผ่านช่องทางออนไลน์
ค่ะ
พัฒนาระบบนี้นะครับโดยสำนักงาน พัฒนารัฐบาลดิจิตอลนะครับอันนี้เป็นองค์การมหาชน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถแอปพลิเคชันนะครับดาวน์โหลดนี้ได้นะครับทั้ง iOS และ Android นะครับเพื่อสะดวกรวดเร็วนะครับเป็นการยืนยันตัวตนซึ่งขณะนี้เนี่ยเราจะเริ่มนะครับก็คงจะ
อืม
1 สิงหา
ค่ะ
ครับ
ก็จะเริ่มแอปพลิเคชันนี้นะครับซึ่งก็จะมีเงื่อนไขนะครับซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็นำเรียนพี่น้องประชาชนว่าอย่างน้อยอายุต้องเกิน 16 ปีนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ณ ที่มีการลงทะเบียนเดือนนั้นนะครับก็จะนับเดือนด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้นะครับพึงประเมินเกิน 840,000 บาท
อืม
นะครับต่อปีภาษีนะครับ แล้วก็มีเงินฝากนะครับ กับธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินนะครับรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท
ค่ะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญนับเฉพาะเงินสกุลบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่นับรวม
อืม
สลากออมทรัพย์สลากออมสินหุ้นพันธบัตรรัฐบาลนะครับโดยนับ วันสิ้นสุด 31 มีนาคม 2007 นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ
อืม
อืมครับ
เป็นเงื่อนไขส่วนการดำเนินการนะครับที่จะต้องผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย ก็ ยืนยันตัวตนครับจะมีทั้งหมด 14 ขั้นตอน
ครับ
ค่ะ
นะฮะใน 14 ขั้นตอนเนี่ย ก็ตั้งแต่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เปิดแอปแล้วก็เปิดสมัครหลังจากนั้นนะครับในขั้นตอนที่ 4 ขอเน้นย้ำว่าท่านต้องยอมรับในเงื่อนไขก่อน
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาดำเนินการในเรื่องของ 5 6 7 8 ก็คือท่านต้องถ่ายรูปนะครับยืนยันตัวตน
อืม
ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับว่า
ครับ
บางท่านอาจจะรักสวยรักงามนะฮะก็
<laughs> เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปนะฮะ ปัจจุบันกับในบัตรประชาชนอาจจะคล้ายนะครับหรืออาจจะแบบต่างนะฮ
<laughs> มันก็
ค่ะ
ะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเราจะมีวิธีการให้ก็คืออาจจะต้องเข้าไปใน ยืนยันในผ่าน ตัวที่สำนักงานอีกทีหนึ่งครับ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วอันที่9นะครับยากสุดก็คือการตั้งค่าพินนะฮะ จะต้องมีหมายเลขพินทั้งหมด6หลัก
อืม
อืมค่ะ
คือรหัสเนี่ยนะครับ
รหัสนี่6หลักที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนต้องจดนะฮะ
อืม
จดไว้ว่า6หลักนี่เป็นเลขอะไรบ้างเพราะเราต้องใช้ทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จนถึงขั้นที่ตอนที่10 11 12 13 14 14ก็คืออนุญาตให้ท่านพออนุญาตท่านก็สามารถเข้าไปได้ก็คือ Active แล้วก็ถือว่าครบถ้วนนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
รายละเอียดก็คงจะได้มาลงลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
สำหรับการลงทะเบียนรอบแรกเป็นแอปพลิเคชันก่อนนะครับแต่คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับท่านรอง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับรอก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ปิดท้ายนะครับอีกหนึ่งประเด็นก็คือรางวัลพระราชทานเจ้าฟ้ามหาจักรีครับท่านรองครับตอนนี้
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็การเสนอชื่อนะครับครูรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับก็มีรายละเอียดนี้ครับ คือรางวัลนี้นะครับก่อตั้งขึ้นในวโรกาส ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชมีทรงมีพระชนมายุครบ60 พรรษาในปี 2558 นะครับ สำนักงานเลขาธิการครุสภากระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้ร่วมกับผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษานะครับได้ขอพระราชทานพระราชานุญาต จัดตั้งรางวัลระดับนานาชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับพระปรีชาด้านการศึกษาที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อการส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนมาโดยตลอดนะครับก็ได้พระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระราชานุญาตตั้งพระนามรางวัลนี้ว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับและพระราชทาน พระราชานุญาตให้จัดตั้ง มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเพื่อเป็นองค์กรหลักในการดำเนินงานและพิจารณารางวัลนะครับ เป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรตินะครับครูดีเด่นใน
อืมค่ะ
อืม
อาเซียนและติมอร์เลสเตส11 ประเทศ มีการคัดเลือก ทุก2 ปีนะฮะทุก 2ปีนะครับโดยที่ผู้สมัครเนี่ย
อืม ครับ
ครูนี่ไม่สามารถสมัครเองได้นะครับ
อืม ครับ
ต้องให้ ลูกศิษย์นะฮะ ครูของครูนะคณาจารย์หรือสถาบันการศึกษาขั้นพื้นฐานสมาคมนะครับเป็นคนคัดเลือกเท่านั้น
อ
อืม
นะฮะเท่านั้นไม่มีการเสนอชื่อซ้ำนะครับสำหรับสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้สัดส่วนเสนอมา3ท่าน
ืม ครับตอนนี้ได้แล้วครับ
ค่ะ
ก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ครับ
ดำเนินการอยู่ครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนผู้ที่ได้รับคัดเลือกแล้วไม่ผ่าน1ใน3นะฮะ สมมติได้มา6คน
ครับ
3คนก็ส่งเข้าระดับ
ประเทศ
ประเทศไปแล้วก็อีก3ท่านก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้ระดับจังหวัดครับ
อืมค่ะ
ครับ
อืม
ก็นำเรียนว่ารางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลที่มีคุณค่ามากนะครับเพราะว่า2 ปีนะฮะเราจะมีคัดเลือก1ครั้ง
ค่ะ
ครับ
นะครับตัวเองก็สมัครไม่ได้
อืม
ต้องให้ลูกศิษย์หรือสมาคม
ครับ
ที่องค์กรต่างๆเป็นผู้เสนอชื่อครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้เริ่มเสนอชื่อกันได้แล้ว
ครับเริ่มเสนอชื่อครับก็จะดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับคุณครูต้องเป็นแบบไหนครับเป็น
คุณครูเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้ลูกศิษย์ จนมีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จหลากหลาย ในแวดวงอาชีพ
อืม
เป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษา เป็นต้นครับ
อื
อืมเห็นชัดเลยว่าคุณครูคนนี้ทำให้เด็กเปลี่ยนแปลงไป
ม
ครับ
ต้องเป็นครูในโรงเรียนไหมครับหรือครูทั่วไปได้
ก็มีหลายหลายอันนะฮะที่นำเรียนก็ ปกติแล้วเนี่ยที่ผมเห็นก็เป็นศิษย์เก่านะครับโรงเรียนระดับอุดมศึกษา
ค่ะ
นะครับ
อืม
คุณครูประถม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับผม
อืมค่ะ
ก็จะมี 3ระดับนะครับ
อ่า
ประถมมัธยมมหาวิทยาลัยครับผม
ครับผมเอาละครับตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านบันดาลสถิรัชวานนะครับรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ